ครับผมก็สวัสดีครับผมสวัสดี FC มาดามหน่อยแล้วก็ FC บ่าวเดียนะครับผม วันนี้พ่อบ่าวเดียพามาอัปเดต หน้าบ้านนะครับบริเวณหน้าบ้านดอกบริเวณรอบบ้านนะครับ อัน ช่างก็ได้เตรียม ตอนนี้ในตัวบ้านน่ะ ฉาบอะไรเสร็จหมดแล้วเนาะ นะครับเหลือแค่ปูกระเบื้องกับใส่บานประตูนะครับ บานประตูห้องนอนเหลือใส่บานประตูห้องนอนเพราะว่า ต้องปูกระเบื้องก่อนถึงจะใส่ประตูได้นะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ประตูปุ๊บแล้วปูกระเบื้องมันก็จะเปิดไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับเราจะต้องปูกระเบื้องก่อน ถึงจะรู้ว่ากระเบื้องมันสูงเท่าไหร่แล้วก็ใส่ประตูเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ นะครับถ้าประตูมันยาวเกินไปเขาก็จะตัดประตูออกนะครับอาจจะใช้กบ ใส่ไม้ครับ ใส่ประตูออกนะครับ เพื่อให้มันพอดีกับความสูงของกระเบื้องเนาะ ตอนนี้ก็ ดินถมหญ้าบ่าวเดีย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาปลูกใหม่ <laughs> ช่างเขาก็ได้ เอาดินเข้าไปถมปรับพื้นที่ ทั้งหมดรอบตัวบ้านเพื่อที่จะเตรียมเทเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เนี่ยฮะขึงเชือกไว้เรียบร้อยนี่อันนี้คือเชือก นี่ฮะเชือก ขึงเชือกไว้หมดแล้วนะครับว่าจะเทถึง ตรงไหนอะไรนะครับ อันนี้ก็หน้าบ้านเขาจะเทถึงประมาณนี้นะครับผมความสูง ก็จะอยู่นี้ที่เขาขีดตีเส้นไว้เนี่ยฮะ พอตีเส้นไว้ก็จะสูงประมาณนี้ ด้านข้างก็ประมาณนี้นะครับนี่ ไป ส่วนฝั่งนั้นเขาก็ขึงเชือกไว้นะครับขึงเชือกเป็นตารางตารางไว้พอเวลาปูนเทเนี่ยเขาก็จะเทให้มันเสมอกับเชือกนะครับผมแล้วก็ ปาดให้เท่าเชือกนะครับเพราะว่าบ่าวเดียให้เขาเทพื้นเอียง ออกจากตัวบ้านนะครับเพราะว่าเวลาฝนตกแล้วให้น้ำมันไหล มาชนก้อนอิฐกำแพงที่เขาก่อไว้เนี่ยฮะ แล้วน้ำมันก็จะไหลไป ลงด้านหน้าบ่าวเดียจะให้มันเป็นท่อลงตรงนี้ นะครับ นี่เวลาฝนตกจะให้มันลงตรงนี้เดี๋ยวเทปูนเสร็จก่อนอาจจะทำเป็นท่อเป็นช่องนะฮะเป็นช่องปูนช่องน้ำ อาจจะตัดตรงนี้ออก ให้มันเป็นช่องแล้วก็ทำเป็นร่องปูนเป็นแผ่นนะฮะ ไปลงตรงนู้น แล้วก็ตรงหลุมเนี่ยบ่าวเดียอาจจะทำบ่อพักนะครับเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวดูอีกทีนึง นะครับ อาจจะต้องขุดนะครับขุดดินออกแล้วก็ทำเป็น บ่อพักนะครับเป็นกำแพงก่ออิฐขึ้นมาประมาณ 4-5 ก้อนสูงขึ้นมา นะครับให้มันเป็นบ่อพักลงไปในท่อใหญ่นะครับผม โอเค ด้านหน้าก็ปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือเกลี่ยดินตรงนี้นิดหน่อย นะครับ บริเวณรอบตัวบ้านนะครับจะเทถึงถนนนั่นเลยนะครับช่างเขาก็เอาจอบขุดขุดขุด ปรับเรียบร้อยแล้วมันมีกองหินเขาก็ขุดออกขุดหินขุดดินออกนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับนี่เทถึงนี่เลยนะครับถึงสุดนี่เลย นะครับ บริเวณรั้วบ่าวเดียอยู่นู่นนะครับ เสาต้นนู้นเสาไม้นะอันนั้นคือเขตแดนบ่าวเดีย นะครับเขตแดนบ่าวเดียแต่ว่าบ่าวเดียเทปูนถึงนี้เหลือพื้นที่เยอะอยู่ แล้วก็อนาคตเนี่ยบ่าวเดียอาจจะผสมปูนทำเองนะ ทำเป็นปูนฉาบไปแบบนี้ครับเพื่อที่ กันดินทรุดนะครับนะเวลาฝนตกไม่ให้มันเซาะดินได้ นะครับอาจจะฉาบปูนแปะแปะไป นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะฮะ จะทำเองนะครับบ่าวเดียจะทำเอง ส่วนบริเวณไอ้ด้านนี้นะครับบ่าวเดียเทมาเม็ดหนึ่งอย่างที่คุยไว้นะครับผม เม็ดหนึ่ง ปึ๊บมาถึงเสาตัวบ้านเนี่ย มาถึงเสาตัวบ้านเนี่ยบ่าวเดียก็จะเทปูนเอียงไปแบบนี้ครับ ตัดไปแบบนี้ เพราะว่า เท เม็ดหนึ่งใช่ไหม เทจากตัวบ้านมาเม็ดหนึ่ง เนี่ยฮะเม็ดหนึ่งซึ่งถ้าเกิดเราเอายาวออกไปเนี่ยมันก็ ไม่เต็มถนน มันก็ไม่เต็มพื้นที่หน้าบ้านถนนมันก็จะตรงนี้พอดีมันจะเหลือเห็นไหม ตรงนี้มันจะเหลือ เพราะฉะนั้นบ่าวเดียก็เลย เทมาเม็ดหนึ่งถึงตรงนี้ปุ๊บ มาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บตรงนี้ก็ตัดนี่เลย นะครับตัดไปนี่เลย เพื่อที่จะขยายไปนู่นนะครับสุดขอบเขตถนนนะ ก็เดี๋ยว วันนี้ช่างหยุดนะครับหยุดช่างขอหยุด3 วันนะครับเพื่อที่จะ ไปทำธุระนะครับมีช่างไม่ครบทีมเขาก็ไปทำธุระกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็เข้าใจนะครับหยุดวันหยุดวันอาทิตย์ก็หยุดนะครับ โอเคก็เดี๋ยววันประมาณวันจันทร์จะเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับนี่บริเวณด้านหลังใส่เรียบร้อยนะครับ ก่ออิฐเรียบร้อยนะครับรอแค่วางตะแกรงเหล็กแล้วก็เท นะครับแต่ว่าบ่าวเดียเดี๋ยว จะให้เขาเจาะปูนนะครับอาจจะเจาะเข้าคานข้างล่างเนี่ย เจาะประมาณ1 หุนนะครับหรือ2 หุนก็ได้ เพื่อที่จะใส่เหล็ก2 หุนนะครับ เจาะลงไปใต้ดิน นะครับแล้วก็ เหล็กก็จะชี้ขึ้นมาแล้วก็พับเหล็กลง นะครับแล้วก็เทปูนทับเหล็กอีกทีหนึ่ง มันมีเหล็กตะแกรงอยู่แล้วนะครับไอ้เหล็กตะแกรงอ่ะตาข่ายอ่ะเหล็กตาข่ายใส่อยู่แล้วแต่ว่าบ่าวเดียจะให้เสริมเหล็ก เส้นเข้าไปอีกนะครับ เพื่อไม่ให้ปูนมันแตกจากตัวบ้านง่าย นะครับซึ่ง เอาแค่ตะแกรงเหล็กตะข่ายเนี่ยก็แข็งแรงแล้วแต่ว่าอยากได้แข็งแรงเพิ่มขึ้นอีกก็บ่าวเดียก็จะใส่ นะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ล้อมรอบตัวบ้านอันนี้เทออกมาเมตรหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเมตร50ด้วยซ้ำเนี่ย นะครับด้านหลังเนี่ยเมตร50แน่นอนเลย นะ ก็เดี๋ยวด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอาจจะใส่แม่ มาดามหน่อยบอกว่าให้ใส่ อาจจะว่างอิฐตัวหนอนอะไรก็ว่าไปนะครับวิวด้านหลังก็เป็นทุ่งนาฮะ เดี๋ยวก็จะเป็นต้นข้าวสวย สวยงาม นะครับเดี๋ยวจะทำที่นั่งด้านหลังสวยๆดีๆ นะตอนนี้ก็ พืชผักสวนครัวเต็มหมดเลย <laughs> ปนไปด้วยหญ้าด้วยนะครับก็จะมีกะเพราโหระพา นะครับมะละกอนี้จะได้กินไหมเนาะมะละกอ <laughs> กำลังสูงขึ้นนะครับนี่ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวบ่าวเดียจะเปิดน้ำใส่ให้มันแน่น ก่อนที่จะ เททำการเทนะครับ เอาสายยางลงไปด้านล่างนู้น นะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว EP หน้ายังไงเดี๋ยวบ่าวเดียมาอัปเดตนะครับ สำหรับ EP นี้สวัสดีครับขอบคุณมากๆครับ